บี สี่ ครับคุณครูวัชริยาทัพพันชัยครับ โรงเรียนอนุบาลจอมพระครับแสดงความยินดีด้วย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ได้รับรางวัลสายสะพายพร้อมด้วยช่อดอกไม้นะครับเป็นขวัญใจมหาชนคนจอมพระในปีนี้ ในนามโรงเรียนอนุบาลจอมพระนะครับ เรียนเชิญท่านเกษณีสารนนชัยกุลช่วยคล้องสายสะพายนะครับให้กับขวัญใจมหาชนคนจอมพระ
ได้คะแนนไปสูงอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
หกพันสามร้อย คะแนนค่ะ
และร่วมบันทึกภาพมาร่วม กับท่านนายอำเภอจอมพระนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุนันท์ถึงฉลาดนะครับนะครับท่านปราณีสาแก้วนะครับคุณแม่เกษรชุมปิ่นได้ร่วมบันทึกภาพกับท่านนายอำเภอด้วยนะครับในประเภทขวัญใจ มหาชนคนจอมพระ อ่า และตอนนี้ดังที่ท่านประธานคณะกรรมการได้นำเรียนแล้วนะครับทุกท่านมีความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะทุกคนนะครับก็จะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่การแข่งขันนะครับย่อมมีผลที่แตกต่างกันนะครับในโอกาสนี้ผมจะขออนุญาตประกาศนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองสำหรับสาวงามอ๋อสำหรับสาวงามถูกต้องแล้วนะ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วถูกต้อง
สำหรับผู้ที่มีความสวยสดงดงามนะครับทั้งรูปร่างหน้าตานะครับเสื้อผ้าหน้าผมครบองค์ประกอบนะครับมีคะแนนตามลำดับดังนี้ รองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับในการประกวดประเภทชุดสร้างสรรค์ในวันนี้ได้แก่ เสื้อ
แฟนคลับนะคะข้างล่างสามารถที่จะลุ้นพร้อมๆกันได้นะคะ
หมายเลข